ประวัติหนุมาน ก่อนไปดูกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม หนุมานเกิดมาได้อย่างไร หนุมานนะครับเป็นลูกของนางสวาหะและพระพาย ซึ่งพระอิศวรนั้นเห็นนางสวาหะนะครับอาปากอยู่ตรงเชิงเขาจักรวาลมานานแล้ว ทีนี้พระอิศวรนะครับก็เลยเรียกพระพายมาแล้วให้อาวุธไปทั้งหมด4อย่าง ก็คือจักรสังกระบองและตรีเพชรนะครับ ไปให้เอาให้พระพายนะครับ ไปยัดปากนางสวาหะ หลังจากนั้นพอนำไปยัดปากนางสวาหะ นางสวาหะก็ได้ท้องขึ้น ซึ่งอุ้มท้องเป็นเวลา30 เดือนโหนานมากกว่าหนุมานจะเกิด พอครบกำหนด 30 เดือนนะครับหนุมานครับก็ได้ออกมาแต่ไม่ได้คลอดออกมาทางช่องคลอดปกตินะครับ ออกมาทางปากแล้วออกมาครับไม่ได้แบบโอ้ยอยู่เนี่ยอุ้มแม่อุ้มอ้อมกอดแม่ไม่ได้อยู่นะครับ ออกมาปุ๊บบินได้เลยครับ บินได้ไปหาเป็นดาวเป็นเดือนอยู่บนฟ้าสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ออกมานะครับ ไม่ได้มีแค่1หัว2มือหรือ1เสียน2กรปกตินะครับ มีถึง4เสียน8กรนะครับ หรือว่า4หัว8มือนะครับ ซึ่งอาวุธแต่ละชนิดที่นำไปยัดปากของนางสวาหานะครับ ก็จะมีองค์ประกอบในตัวหนุมานที่แตกต่างกันนะครับ ก็จะมีดังนี้ กระบองนะครับ ก็จะเป็นกระดูกสันหลังยาวจรดตรงหางเลย ตรีเพชรนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของส่วนร่างกาย และ ทางด้านของจักรและสารก็จะเป็นความสามารถต่างๆนะครับ ในการเหาะเหินเดินอากาศ4 เสียน 8กรนะครับ ซึ่งหนุมานนะครับได้ชื่อว่าเป็นลิงที่มีกุณฑลขนเพชรนั่นเอง ซึ่งมีตั้งแต่เกิดเลยบอกเลยว่า เฟี้ยวอาวุธธรรมดาตีไม่เข้าขนเป็นเพชรแล้วไหนๆก็เป็นลูกของพระพายแล้วเทพแห่งลมนะครับ พระพายก็ให้พรกับ เจ้าหนุมานไปสักนิดนึง โอ้ยลูกเอ้ย วันใดที่เจ้าตาย ขอแค่มีลมพัดผ่านเพียงเล็กน้อย เจ้าก็จะฟื้นคืนได้ในทันทีนะลูกเอ้ยเจริญพรให้ลูกทุยไม่ใช่หลังจากนั้นพระพายนะครับก็ได้ให้แน่คำมั่นไปหนุมานลูกเจ้าจงไปเป็นรับใช้เป็นทหารของพระนารายณ์อวตารนะครับ หรือพระราม ซึ่ง ใครที่เห็นลูกนะครับ เห็นลูกไม่ใช่ลิงปกติเห็นเป็นลิงเผือกที่มีกุณฑลขนเพชร
กุณฑลขนเพชร มีเขี้ยวแก้วมาลัย ดูไม่ใช่ลิงธรรมดาเลยนะ
อันนั้นคือนารายณ์อวตารแต่คนอื่นถ้าไม่ใช่นอกจากพระนารายณ์นะครับ ก็จะเห็นหนุมานเป็นลิงเผือกปกติธรรมดานั่นเอง ด้านความสามารถ ซึ่งความสามารถของหนุมานนะครับ เป็นลิงที่มีฤทธิ์เดชมากบอกเลยว่า ถ้าเปรียบเทียบในเกมมันก็คือฟอร์เรสที่เป็นอมตะนั่นแหละอย่างโกงเลยครับ ตัวติดบั๊ก ก็คือความสามารถที่ทุกคนนึกถึงเป็นอย่างแรกอยู่แล้ว เป็นบุตรแห่งพระพายแน่นอนว่าต้องเกี่ยวกับลม ยามใดที่หนุมานตายนะครับ ขอแค่มีลมพัดผ่าน ยามนั้นหนุมานก็จะคืนชีพได้ในทันทีนะครับน่าอมตะอย่างโกง และอีกหนึ่งความสามารถที่เป็น signature ก็คือตรีเพชรนะครับที่สามารถชักออกมาจากกลางอกได้ เพราะว่าตรีเพชรนะครับเป็นเสมือนร่างกายเนาะมันก็เลยอยู่ในร่างกายนั่นแหละ และความสามารถอื่นๆประกอบนะครับ อย่างเช่นเหาะเหินเดินอากาศมีถึง4เศียร8กรหาวเป็นดาวเป็นเดือนที่ก็ไม่รู้ว่ามันช่วยอะไรนะครับ นอกจากบารมี ซึ่งนอกจากนี้ยังมีความสามารถในเรื่องของเวทมนต์ในการคาถาแยกร่าง การขยายขนาดตัวใหญ่ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นลิงที่สามารถ ทำอะไรได้หลายอย่างมาก อเนกประสงค์สุดๆ ซึ่งนอกจากนี้นะครับทางด้านความสามารถด้านกายการต่อสู้ยังมีความฉลาดเป็นอย่างมาก ในหลาย ๆ เหตุการณ์นะครับ บอกเลยว่าถ้าไม่ได้หนุมานช่วยพระรามแย่ อย่างเช่นตอนที่นางเบญญากายนะครับ แปลงร่างเป็นนางสีดา แล้วก็แปลงร่างเป็นศพลอยทวนน้ำมาลอยทวนขึ้นมานะครับ น้ำไหลลงทวนขึ้น ซึ่งหนุมานนะครับก็ได้รู้กลอุบายของทางด้านของยักษ์ แล้วก็นำศพนั้นมาเผา ถ้าเป็นร่างยักษ์จริง ก็ ตปล่อยไป แต่ถ้าเป็นนางสีดาจริงๆหนุมานก็จะโดนพระรามทำโทษนั่นเอง ถึงได้ชื่อว่าเป็นทหารเอกของพระรามนั่นเองครับ
คืนนี้ข้าขออาสาอมพลับพลา เพื่อปกป้ององค์เหนือหัวราม จากอสูรมยราบเองพะยะค่ะ
หลังจบศึกปราบทศกัณฐ์ ซึ่งหลังจากที่ตัวของทศกัณฐ์นะครับได้สิ้นพระชนม์ลง หลังจากนั้นนะครับ พระรามก็มอบหมายให้แต่ละคนนะครับ ไปปกครองเมืองอะไรตามปกติ พระสุครีพก็ไปนครขีขิง พิเภกก็ไปกรุงลงกา ส่วนตอนแรกนะครับ พระรามนะครับก็จะได้ให้หนุมานนะครับครองเมืองกรุงอโยธยาครึ่งหนึ่ง แต่ว่าเมื่อหนุมานนะครับได้นั่งบนบัลลังก์นะครับ ก็เกิดไฟเผาลุกไหม้ขึ้นแล้วหนุมานก็แบบประมาณว่าเฮ้ยไม่อยากแบบตั้งตนเทียบเสมอภาคกับพระรามนะครับ พระรามก็เห็นดังนั้นก็ได้ยิงศรออกไปปุ๊บถ้ามันตกตรงไหนครับหนุมานก็จะได้ครองเมืองตรงบริเวณนั้น แผงศรออกไปปุ๊บได้ตกตรงบริเวณที่ราบ ที่หนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็หนุมานนะครับขยายร่างใหญ่ แล้วก็เอาหางเกียร์ตรงนั้นให้มันเรียบ แล้วก็ให้พระเวสสุกรรมนะครับ มาบันดาลเมืองให้เป็นเมืองสวยเลย ชื่อว่าเมืองนบบุรีนั่นเอง เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ก่อนจบคลิปหนุมานนะครับ มีเมียถึง 5,006 คน โอ้โห จะเยอะไปไหน แต่มีลูกที่เปิดเผยมานะครับ มีอยู่2คนก็คือมัจฉานุกับอสุรพัฒน์นะครับ มัจฉานุนะครับเป็นลูกระหว่างหนุมานกับนางสวนมัจฉาที่เป็นนางเงือกนั่นแหละ ส่วนอีกคนนะครับก็คือระหว่างนางเบญญากายกับหนุมานนะครับ ซึ่งลูกก็คืออสุรพัฒน์นั่นเอง และหลังจากที่หนุมานนะครับได้ขึ้นครองราชย์ที่เมืองนพบุรี พระรามก็ได้ประทานชื่อให้หนุมานใหม่ว่าอนุชิตนั่นเอง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับประวัติหนุมาน ซึ่ง ก็ใครอยากให้ทำประวัติของตัวละครตัวไหนอีกจากเรื่องอื่นเรื่องไหนๆอนิเมะตำนานวรรณคดีอะไรก็ได้นะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้เลย ก็เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ